Youpikker ทั้งหลายเตรียมเฮกันได้แล้วค่ะ เพราะว่า lazada นะคะจะกลับมาจับมือกันอีกครั้งหนึ่งกับ youpik นะคะ ไปดูสิคะว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างจะเลิศขนาดไหนจ้า
OLY MOMMY.
สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ เอาข่าวดีมาฝากแล้วก็มาบอกสำหรับเหล่าบรรดา Youpik ทั้งหลายนะจ๊ะโดยเฉพาะบรรดาเหล่า Youpikker นะ ใครที่แบบว่าสมัครเปิดแอป แล้วก็เป็นอัปเกรดตัวเองเป็น Youpikker เรียบร้อยแล้วบอกเลยนะคะว่าข่าวดีมาถึงทุกคนแล้วนะคะ จากการที่นะมีอยู่ช่วงหนึ่งใช่ไหมคะที่ youpik เนี่ยมีการอัปเกรดเวอร์ชันออกมาอ่ะก็อาจจะมีร้านค้าบางร้านที่แบบว่าห่างหายหายออกไปบ้างร้านค้ามีน้อยบ้างส่งของช้าบ้างโอ๊ยปัญหาวุ่นวายสารพัดแต่ทุกคนรู้ไหมคะว่า วันที่ 26 เมษายนนี้ที่จะถึงนี้นะจ๊ะใครมาดูคลิประหว่าง 26 นี้ก็เอาเป็นว่าลงมือดีใจกันได้เลยเพราะว่า 26 เมษายนนี้นะคะถึง 20 พฤษภาคมนี้นะคะ youpik ของเราค่ะ จับมือกับ lazada อีกครั้งนะคะ เอาร้านค้าใน lazada ที่มีมากถึง 40,000 กว่าร้านค้ามาให้เหล่า Youpikker ของเรานะคะ ได้ไปช็อป ได้ไปแชร์ ได้เอาสินค้าใน lazada เนี่ยไปโพสต์ขายกันแบบ สนุกสนานกันอย่างแน่นอนนะจ๊ะ เพราะว่า youpik ของเรานะจ๊ะยังคงคอนเซปต์เดิมนั่นก็คือเมื่อมาช็อปกับเราแล้วคุณจะได้รับค่าคอมมิชชั่นกลับไปอ่ะเอาแล้วไงทีนี้บรรดาเหล่า Youpikker ทั้งหลายที่แบบว่าเตรียม plan แล้วล่ะว่าเดี๋ยวเราจะเอาอะไรมาขายดีตอนนี้นะคะ รีบเข้าไปเลยในแอป lazada ได้เลยว่าเราจะเตรียมรับมือกับการขายครั้งนี้ยังไงดีนะจ๊ะ เพราะว่าเดี๋ยววันที่ 26 นี้นะคะ หน้าแอปของทุกคนจะมีการเปลี่ยนแปลงไป ก็คือว่าจะมีไอคอนหนึ่งโผล่ขึ้นมานั่นคือไอคอน lazada นั่นเองนะคะ เพียงแค่เราเข้าไปในแอปของ youpik ปกติเหมือนเดิมนั่นแหละ พอเราจิ้มเข้าไปในไอคอนของ lazada เราจะเห็นร้านค้าที่ยกมาจาก lazada บนแอปพลิเคชันของ youpik นี่แหละจ้ะทุกคนจ๋า ซึ่งมีมากกว่า 40,000 กว่าร้านค้า รวมไปถึงถ้าหากว่าเราเป็น Youpikker แล้วทุกคน เราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นจากการช็อปสินค้าในแอป lazada ด้วย ซึ่งบอกเลยว่าโอ้แม่เจ้า หลายๆ คนบ่นกันมาใช่ไหมว่าตอนนี้สินค้าใน youpik ของเราเนี่ยมันไม่มีรีวิวถูกไหมทุกคน แต่ถ้าเราจิ้มเข้าไปใน lazada แล้วทุกคน เราจะพบเจอกับรีวิวของร้านค้าที่ยกมาด้วย เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวแล้วก็ไม่ต้องกังวลแล้วว่าต่อไปนี้ฉันจะขายของแบบงำงำงึมงึมคือไม่รู้ว่าอันนี้จะดีหรือไม่ดี เพราะว่าถ้ามีรีวิวมารับประกันเลยว่าคุณเลือกร้านกันได้เต็มที่เลย แล้วคิดดูสิว่า 40,000 กว่าร้านค้าสินค้าจะมีมากมายขนาดไหน เพราะฉะนั้นทุกคน โหวันนี้ตื่นเต้นมากแล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากให้ถึงวันที่ 26 เร็วๆอ่ะใครก็ตามนะจ๊ะที่ตอนนี้ยังอยากจะหารายได้กันนะจ๊ะกับแอป youpik บอกเลยเขาพัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นเรื่อยๆแล้วใครที่แบบว่าอยากจะหารายได้ คุณต้องรีบไปเปิดแอปแล้วจ้า รีบไปเปิดแอปยังไม่พอนะคะ ทุกคนต้องเป็น Youpikker กันด้วยนะ เพราะว่าถ้าหากว่าเราเป็น Youpikker เนี่ยเราช็อปอะไรเราก็จะได้รับเงินคืน หรือถ้าหากว่าเราเนี่ยอยากจะได้รายได้เพิ่มเติม เราก็แค่เอาสินค้าใน youpik นี่แหละ ไปโปรโมทไปบอกต่อไปขายนี่แหละทุกคนก็จะทำให้เราเนี่ยมีรายได้กลับมานะจ๊ะ ซึ่งรูปแบบของการขายนั้นบอกเลยนะคะว่าทุกคนก็คือเหมือนเดิมทุกอย่างเพียงแต่ว่าร้านค้าจะมีเยอะขึ้นและเป็นร้านค้าที่ดูดเอามาจาก Lazada นั่นเองนะจ๊ะทุกคน เพราะฉะนั้นเชื่อมั่นได้เลยว่าเรื่องของสินค้าอะไรหากมีปัญหาอะไรยังไง มันก็จะรวดเร็วขึ้นแน่นอนนะจ๊ะอ่ะถึงเวลานี้แล้วหลาย ๆ คนที่แบบว่าเข้ามาฟังแล้วบอกว่ายังไม่รู้จัก youpik เลยเอาเป็นว่านะจ๊ะทุกคน เพียงแค่ทุกคนนะคะ ไปเปิดแอป youpik กันมา จากนั้นการสมัครนะคะทุกคนจำเป็นจะต้องใส่รหัสคำเชิญจ้า ก็อย่าลืมนะจ๊ะ ใส่รหัสคำเชิญนี้จ้ะทุกคน 108845 เป็นรหัสคำเชิญของโอลี่เองนะคะ แล้วจะพาทุกคนเนี่ยเข้ากลุ่มไปเรียนรู้ถึงวิธีการที่จะทำให้เราเนี่ยสร้างรายได้ไปด้วยกันนะคะกับแอป youpik นะจ๊ะอ๋อใครก็ตามที่ตอนนี้เปิดแอปไปแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เป็น Youpikker บอกเลยนะว่าคุณต้องรีบตัดสินใจแล้วนะจ๊ะ เพราะว่า 26 เมษายนถึง 20 พฤษภาคมนี้นะคะ จะมีการที่แบบว่าจับมือกันกับ lazada และถ้าหากว่ามันแบบ work หรือโอเค ก็อาจจะมีโปรแกรมแบบนี้มาให้กับทุกคนอีก เพราะฉะนั้นรีบเป็น Youpikker กันซะเพื่อที่ว่าเราเนี่ยจะได้มีค่าคอมมิชชั่นในการขายหรือว่าซื้อเองกลับมานะทุกคนอ่ะอันนี้บอกแล้วนะ ก็อย่าลืมนะคะทุกคนรีบไปโหลดแอปกันมาด้วยแล้วกันนะคะถ้าหากว่าใครโหลดแล้วใส่รหัสคำเชิญโอลี่เรียบร้อยแล้วเนี่ยอย่าลืมทักมาหากันด้วยนะคะ เพราะว่าจะต้องพาทุกคนเข้ากลุ่มไปเรียนรู้กันนะ เราจะต้องมีการเรียนรู้กันก่อนลงมือทำนะคะ ถ้าหากว่าอยากมีรายได้เราก็ต้องเรียนรู้กันไปวันนี้บอกข่าวสารแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะจ๊ะแต่แอบกระซิบนิดนึง นอกจากข่าวดีเรื่อง Lazada จากบึกเรายังมีข่าวดีตามอีกเรื่อยๆยังไงอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะจ๊ะเดี๋ยวจะมาบอกข่าวดีๆต่อไปรับประกันเลยว่าทำ youpik รวยแน่นอนจ้า วันนี้ไปก่อนแล้วจ้าสวัสดีค่ะ